BAND เหรียญ Band Protocol โปรเจกต์คนไทยเขย่าวงการบล็อกเชนโลก BAND หรือ Band Protocol เป็นเหรียญบน Cross-chain ที่เป็น Data Oracle ชนิดหนึ่ง ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลไปในระบบบล็อกเชนหรือ Smart Contract ก่อนจะป้อนข้อมูลเหล่านั้นไปยัง DApps ผู้ถือเหรียญ BAND สามารถโหวตเพื่ออัปเกรดระบบต่างๆ ตามอัตราการฝากเหรียญค้ำประกันในระบบ Band Protocol เกิดขึ้นจากการระดมทุนผ่านแพลตฟอร์ม อี อาร์ ซี ยี่สิบ ในการออกโทเค็นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยมี ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้งคือคุณสรวิทย์ ศรีนวกุล ใช้โครงสร้างของบล็อกเชน Cosmos จึงสามารถเร่งความเร็วในการส่งข้อมูล การขอข้อมูลแต่ละครั้งจะอยู่ที่ สามถึงหก วินาทีเท่านั้น มีราคาถูกกว่า เพราะไม่ได้ใช้เครือข่ายบล็อกเชนขนาดใหญ่อย่างเช่น Ethereum นั่นเอง BAND เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub ดอท คอม
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้